ทุกคนอาจจะคิดนะว่าเฮ้ยแชทบอทของเราเนี่ยมันใช้สำหรับสินค้าที่เป็นแบบว่าเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเดียวหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมเดี๋ยวเรามาค้นหากันดีกว่าว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ ซีวิซยู
คู่หูแชทบอท
อ่ารายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับแชทบอทนั่นเองนะครับผมอ่า
ค่ะวันนี้นะคะ
เราอยู่ไหนครับคุณส้ม
นี่เลยค่ะเห็นไหมคะสถานที่รอบๆตรงนี้วันนี้เราไปอยู่ที่ราชเทวีคลินิกสาขาปิ่นเกล้าค่ะ
สุดยอดจริงๆเชียวนะครับผมทุกคนอาจจะคิดนะว่าเฮ้ยแชทบอทของเราเนี่ยมันใช้สำหรับสินค้าที่เป็นแบบว่าเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วใช้ได้กับสินค้าหลากหลายประเภทเลยสินค้าบริการของเราก็ทำได้
อ่า หรอคะ
อ่าอย่างเช่นนี่เลยราชเทวีคลินิก
อ่าราชเทวีคลินิกเป็นลูกค้าเราด้วยเหรอคะ
ถูกต้องนะครับผมแต่ว่าเขาใช้แชทบอททำอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมเดี๋ยวเรามาค้นหากันดีกว่าว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับผม
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยเย้ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ราชเทวีคลินิกกันแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรากำลังรอทีมงานของราชเทวีคลินิกเพื่อที่จะสัมภาษณ์อยู่นะครับผมอ่าระหว่างนี้โอ้ยโอ้ยเอาอ้าวน้องซีนี่นะโอ้โห
อ๋อ อ๋อนี่ไงน้องซีเป็นมาสคอตของ ZWIZ เอ ไอ แชทบอท
แค่บอกว่าร้อน
อ่า
ก็น้ำมาเสิร์ฟแล้ว
เออนอกจากจะตอบแชทได้แล้ว
อ่าเสิร์ฟน้ำได้ด้วยโอ้โหเก่งจริงน้องซีฉลาดฉลาดนะครับผมโอเคตอนนี้เราเดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์อ่าราชเทวีคลินิกของเราทีมงานเขานะครับผมรอกันสักครู่นะครับผมน้องซีทักทายกล้องหน่อยเร็วอ่าโบกมือบ๊ายบายอ่านะครับผมเดี๋ยวรอด้วยกันนะครับผมอ่านะฮะนะครับผมทุกคนเราก็อยู่กับทีมงานราชเทวีคลินิกแล้วนะครับผมอ่านะครับผมต้องขอสอบถามก่อนนิดนึงครับผม
ค่ะ
ใช้ซีวิซของเรามานานหรือยังครับ
ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
ปีกว่าๆแล้วด้วยเลยใช้เป็นแพ็กเกจอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นแพ็กเกจ Advance ค่ะ
อ่าไอวายก็จะใช้กับ Facebook ไอ จี ไลน์ เลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก่อนใช้นี่แบบว่ามีพื้นฐานมาก่อนไหมฮะ
อืมไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าก็มีทางทีมอะค่ะเข้ามาสอนตั้งค่าให้นะคะ แล้วก็มี support ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อช่วยให้ตอบโจทย์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าถ้า
ตอบโจทย์มาก
ลูกค้าทั้งบ้านฟังอยู่นะครับถ้าไม่มีพื้นฐานก็สามารถใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามีทีมงานคอยช่วย support แล้วก็ช่วยสอนให้นะครับบอทของเราช่วยตอบโจทย์ยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของคำถามที่พบบ่อยนะคะ เวลาลูกค้าเขาจะถามมาเรื่องเอ่อการจองนัดหมายนะคะว่าหรือแม้แต่กระทั่งสาขาเราตั้งอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยก็จะมีบอทตอบกลับไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำงานแทนแอดมินระดับหนึ่งเลย
อ่าเพราะว่าแบบลูกค้าก็จะแบบคำถามพบบ่อยช่วงแบบว่าร้านอยู่ไหน
ใช่
ว่างไหมมีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกค้าก็สามารถดูโปรโมชั่นได้เองด้วยอะไรอย่างนี้ก็บอทช่วยสกรีนลูกค้าระดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถจองคิวได้ด้วยตัวเองได้เลย
โอ้สะดวกสบายสมมุติเช่นผมแบบว่าแปดมิถุนายนอยากทำหน้าแล้วกันแปดโมงอย่างนี้เลยได้เลยใช่
ค่ะ ได้คิวเลย
บอทก็ book ให้เลย
ใช่ค่ะ
ว่างกี่โมงวันไหนมีให้มูลให้หมด
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะใช้อย่างเดียวหรือเปล่าบริการก็สามารถ book วันเวลาได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมโอ้สะดวกสบายสุดๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ยิ่งฟีเจอร์รวมแชทนี่ได้ใช้บ้างไหมครับ
โอ้ได้ใช้แล้วค่ะดีมากเลยตัวเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่ลูกค้าเราอะค่ะทักมาหลายแพลตฟอร์มเนาะ
อ่า
ก็ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Instagram นะคะตรงเนี้ยทางแอดมินนะคะเขาก็สามารถมามอนิเตอร์นะคะดูได้ว่าลูกค้านะคะทักเข้ามาเนี่ยจากช่องทางไหนเนาะมันก็สามารถแบ่งได้ด้วยว่าแอดมินตอบอยู่หรือว่าบอทตอบอยู่นะคะ
อ่า โหสะดวกสบายนะครับเนี่ย
ใช่
ลดงานแอดมินได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พอลูกค้าทักมา Facebook ไอ จี ไลน์ ใช่ไหมหลากหลายช่องทางโอ้โห
ใช่ ใช่แค่เอ่อหน้าเดียวก็ทำงานได้หมดเลย
ไม่ได้จ้างนะครับเนี่ยตอบเองนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> มาที่คำถามสุดท้ายของเรากันแล้วครับผม
ค่ะ
อยากจะให้แบบลองบอกความประทับใจเกี่ยวกับซีวิซหน่อยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็ความประทับใจนะคะน้องบอทของซีวิซเนี่ยก็ช่วยตอบคำถามนะคะที่ลูกค้าถามมาซ้ำๆนะคะก็ตรงนี้เรียกได้ว่าเพิ่มความประทับใจในในมุมของลูกค้าด้วยที่ว่าไม่ต้องรอคำตอบนานมีบอทตอบกลับไปให้นะคะแล้วก็ลดงานของแอดมินไปได้เยอะเลยนะคะก็เลยอยากจะแนะนำนะคะว่าธุรกิจไหนนะคะที่มีเพจนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ไลน์ นะคะแนะนำอยากให้ใช้ของทางซีวิซนะคะเพราะว่าตรงนี้ราคาต่อปีก็ไม่แพงด้วยและที่สำคัญนะคะทางทีมของทางซีวิซเนี่ยก็ support ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใครนะครับผมที่อยากจะใช้แชทบอทกับธุรกิจบริการเหมือนกับราชเทวีคลินิกแบบนี้นะครับผมที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยจองคิวใช่ไหม book มาได้เองเลยใช่ไห่มแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบลูกค้าสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับร้านค้าเนี่ยเช่นแบบวันนี้มีโต๊ะไหมวันนี้มีคิวไหมอะไรเงี้ยก็สามารถใช้แชทบอทได้เหมือนกับราชเทวีคลินิกนะครับที่สำคัญใครไม่มีพื้นฐานนะครับผมก็มีทีมงานคอยช่วยเหลือ
ใช ใช่ ค่ะ ใช่
support ตลอดเวลาเลยนะครับผมอุ๊ยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าจริงๆนะครับผม
ยินดีมากค่ะยินดีค่ะ
ที่มาช่วยให้สัมภาษณ์นะครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ปลาบปลื้มจริงๆเลยครับผม
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างผมสำหรับราชเทวีคลินิกลูกค้าของเราที่ไปวันนี้ครับผมคุณส้ม
ค่ะ อืมเห็นไหมคะว่าธุรกิจบริการเนี่ยก็สามารถใช้แชทบอทของเราได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ booking
เยี่ยม
ตอบคำถามทั่วไปค่ะ
เจ๋ง
รวมถึงการบอกสถานที่ตั้งก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะสุดท้ายแล้วคือฟีเจอร์รวมแชทค่ะที่รวมทุกแพลตฟอร์มเข้ามาในที่เดียวไม่ว่าจะเป็น
สุดโอ้ย
Facebook ไลน์ หรือ ไอ จี ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมสุดๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับว่าลูกค้าของเราที่เขาบอกไว้ว่าไม่มีพื้นฐานแต่ก็มีแชทบอทที่เจ๋งๆได้นะครับผมเพราะอะไรเพราะมีทีมงานของเราคอยช่วยนะครับคุณส้ม
อ่า ค่ะ อ่าเพราะเรามีแพ็กเกจบริการเสริมที่มีทีมงานซีวิสเนี่ยคอยช่วยตั้งค่าแชทแล้วก็ติดตั้งให้ด้วย
อ่า ใครอยากมีแชทบอทเจ๋งๆเหมือนราชเทวีคลินิกนะครับผมก็สแกนตรงนี้ได้นะครับผมทักมาคุยกันก่อนได้มาสอบถามก่อนได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับ
ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ
อี พี หน้าคุณส้ม
ค่ะ
อยากจะให้เราไปทำอะไรไปไหนยังไง
ค่ะลูกค้าของเราคือใครด้วยเนาะ
อ่าอยากให้น้องซีทำอะไรก็แล้วแต่หรือมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม
ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ
อ่านะครับผม
พบกันครั้งหน้านะคะกับรายการ
ZWIZ-U
คู่หูแชทบอท
เย้ ช่วง คิว แอนด์ เอ อ่าก็เป็นช่วงที่มาคำถามจากทางบ้านนะคุณส้มเราจะมาตอบคำถามให้กระจ่างชัดกันเลย
ค่ะ อ่าก็เป็นข้อมูลทั่วไปเนาะเกี่ยวกับการใช้แชทบอทค่ะ
อ่ามาที่คำถามแรกของเราเลยดีกว่าเราลูกค้าถามมานะครับ
ค่ะ
ZWIZ อ่านว่ายังไงครับเนี่ยอ่าจริงๆนะครับผม ZWIZ เนี่ยอ่านได้หลากหลายเลยนะ ซีวิตเนี่ยต้องอ่านต้องให้มันกระชับนะครับบางคนอ่านสวิต
ค่ะ อ๋อไม่ได้นะ อ่านว่า
จริงๆคือซีวิต
อ่าชีวิตที่เหมือนชีวิตใช่ไหมคะอยากให้แชทบอทมีชีวิต
ก็ต้องใช้ชีวิตสิครับข้อสองกันดีกว่า
อ่า
ลูกค้าในเพจเยอะแล้วเวลาใช้ broadcast ทำไมชอบโดนบล็อกครับ
อ้าวอันนี้ทำไมถึงโดนบล็อกอ๋อจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยต้องไปตรวจสอบหลังบ้านดูเนาะว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยใช้ broadcast เนี่ยใช้ถูกประเภทหรือเปล่านะคะเพราะว่า broadcast จริงๆมันมีหลายประเภทเนาะในที่นี้ลูกค้าอาจจะใช้ broadcast หลังการขายแต่จริงๆแล้วเนื้อหามันไม่ใช่เป็นหลังการขายเนาะถ้าอยากอัปเดตโปรโมชั่นนะคะให้ใช้
อืม
broadcast แบบข้อความ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
หรือจะเป็น broadcast แบบพิเศษก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ไปที่ข้อสามกันเลยดีกว่าครับ
อ่า
อ่ะซีวิตที่ทำวิตามินซีด้วยปะครับโทษนะครับอ่าซีวิตนะครับเป็นแชทบอทนะจ๊ะไม่ใช่วิตามินซี
ไม่ใช่เหรอคะ
คนชอบเข้าใจผิดกันเยอะบางทีโทรไปหาลูกค้าเออลูกค้าสนใจใช้ซีวิตไหมคะอ๋อปกติดื่มตลอดเลยค่ะอ่ะไม่ใช่นะครับผมอันนั้นคนละอันกันนะไปข้อต่อไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ
broadcast แบบพิเศษกับ broadcast อัปเดตหลังการขายต่างกันยังไงครับ
โอ้อันนี้เหมือนข้อสองเลยที่แนะนำไปเนาะคือ broadcast แบบพิเศษอะค่ะมันคือการที่ลูกค้าเนี่ยต้องกดปุ่มรับข้อความทุกวันก่อนเนาะหลังจากนั้นน่ะเราก็สามารถส่ง broadcast หาลูกค้ากลุ่มนี้ได้ตลอด หก เดือนหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยค่ะ broadcast อัปเดตหลังการขายอย่างที่บอกก็คืออัปเดตหลังการขายเนาะไม่สามารถส่งโปรโมชั่นได้ตรงนี้จริงๆถึงแม้มันจะฟรีเนาะแต่ว่าเนื้อหามันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องอัปเดตหลังการขายเท่านั้นค่ะ
อืม ใช่ถ้าไปส่งโปรโมชั่นกับไอ้ broadcast อัปเดตหลังการขายนี้ก็โดนบล็อกโดนแบนได้นะจ๊ะหลายเจ้าแล้วนะโดนบล็อกโดนแบนเนี่ย
ใช่ ใช่ติดเหลืองติดแดงหมดเลย
ใช่
อืม
ไปข้อสุดท้ายกันนะครับคำต้องห้ามที่ทำให้ปิดการมองเห็นมีไหมคะเช่นราคาค่าส่งบาทนะจ๊ะ
โอ้จริงๆไม่มีนะคะคำต้องห้ามพวกนี้จริงๆแล้วคือคำต้องห้ามพวกนี้เราน่าจะต้องมองมันว่ามันเป็นคำหยาบอืมมันเป็นคำหยาบหรือมันเป็นคำที่เราทำไปให้มันผิดเพี้ยนหรือเปล่าอย่างเช่นขายขอไข่อะเปลี่ยนเป็นตัว V อย่างเงี้ยมันก็ผิดแล้วเนาะหลายๆคนคิดว่ามันขายมันถูกปิดการมองเห็นไงคะเขาเลยเปลี่ยนเป็นตัว
อ๋อ
V ใช่
เป็นตัว J แทนตัวงองูไง
อ๋องง
ก็ได้ไม่ได้เหมือนกันอย่าไปทำให้มันผิดเพี้ยนอย่างนี้ครับไม่งั้นผิดนะจ๊ะผิดกฎนะ
อ่านี่เลยห้าข้อวันนี้จริงๆสาระแน่นๆ
อ่าครับคลิปหน้านะครับผมถ้ามีคำถามไหนที่ลูกค้าอยากจะถามอยากให้เรามาตอบนะครับผมก็มาเม้นตรงนี้ได้นะครับเราจะดึงคำถามที่น่าสนใจมาตอบให้ฟังกันนะจ๊ะผมอ่า
อ่า
เจอกันคลิปหน้าจ้า
ไปค่ะ
ซีวิซแชทบอทบอทฉลาดใช้งานได้หลากหลายซีวิซแชทบอทช่วยให้คุณชีวิตสบายซีวิซแชทบอทตอบกลับคอมเมนต์ได้อย่างไว ซีวิซแชทบอท